โครงบ้านน็อคดาวน์แบบนี้มีคนทักมาครับ บอกว่าลองซื้อเหล็กมาทำเอง ใส่โบเอาไม่ต้องเชื่อมครับ ไม่ใช่ไม่เคยคิดนะครับ วิธีนี้เคยคิดเหมือนกันเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วยังไม่มีโครงเหล็กแบบนี้ออกมาขาย และสมัยนั้นผมก็ยังเชื่อมเหล็กไม่เป็น แต่ในความเป็นจริงมันทำค่อนข้างยากครับ อย่างแรกคือเหล็กที่เป็นตัวตุ๊กตาเนี่ยจะต้องเป็นเหล็กที่มีความหนามากครับ อย่างตัวนี้ สามจุดห้า มิล เพราะเขาจะต้องรับแรงดึงทั้ง สาม ด้าน ถ้าเราไม่มีตัวตุ๊กตาแล้วเอาเหล็กมาชนกัน สาม ด้าน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ขาดง่ายที่สุดครับ ต่อมาคือการเจาะรูใส่น็อต อย่างน้อยเราต้องใช้น็อต สิบ มิลครับ ซึ่งรูตรงนี้เขาไม่ได้เจาะเป็นวงกลมนะครับ รูจะต้องเจาะเป็นแบบสี่เหลี่ยม การเจาะสี่เหลี่ยมจะทำให้น็อตมีที่ล็อกครับ และแน่นไม่คลายตัว รูที่จะเจาะจะต้องเจาะบนเหล็กหนาครับ แล้วรูก็ใหญ่เท่านิ้วโป้งเลย ใครเคยเจาะเหล็กน่าจะรู้ดีครับว่าเหนื่อยแค่ไหน จุดยึดหนึ่งเสาเราจะต้องเจาะทั้งหมด แปด รู ก็คือเหล็กตัวนอกแล้วก็เหล็กตัวใน อันนี้คือกรณีที่ใช้เสาเป็นฉากแบบนี้นะครับ หาซื้อทั่วไปเหล็กฉากพับแบบนี้ไม่มีขายครับ จะมีแต่เหล็กกล่อง เราก็จะต้องตัดเหล็กกล่องแล้วก็ทำบ่ารับแบบนี้ขึ้นมาครับ นึกออกไหมครับ เราก็จะเจาะรูสองข้างแล้วเราก็จะเอาเหล็กเนี่ยประกบกันแบบนี้ แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไป อย่างโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการประกอบเหล็กขึ้นมาแบบที่ไม่ได้เชื่อมครับ แล้วถามว่าวิธีนี้แข็งแรงไหม ก็แข็งแรงนะ ทำได้เหมือนกัน แต่เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าจะไม่ซื้อโครงสำเร็จ หัดเชื่อมเหล็ก แล้วสร้างบ้านน็อคดาวน์จากเหล็กกล่องด้วยตัวเองแบบนี้ จะประหยัดกว่าเสียเวลาน้อยกว่า แล้วก็ทำงานง่ายกว่าครับ อันนี้แชร์เป็นประสบการณ์นะ ถ้าให้เจาะเหล็กกับเชื่อมเหล็กเนี่ย ผมเลือกเชื่อมเหล็กครับ